สวัสดีค่ะพี่น้อง <coughs> บ่ค่อยสำบายปานใดจ้ะมื้อนี้ กินหยังก็บ่ส่วงพี่น้อง ก็เลยอยากกินบักตอง กระท้อนแช่อิ่มนะพี่น้อง ดูพริกผง พริกผง พริกผง คิดอยากแฮง อืม เบิ่งพี่น้อง คือสิส่วง คิดนะ อืม คิดว่าคือสิส่วงอะนะ <laughs> โอ้ เนี่ย อืม อืม ส่วงบ่บัดนี้พี่น้อง อืม แซ่บจ้ะ สมกับอยาก อืม อร่อย กินไหม
อะไร
กระท้อนแช่อิ่ม อร่อยนะ
ยำมะม่วงแล้ว
แซ่บมากเลย
เธอคิดแบบนี้
<coughs> รอดู
มันมีโดนมะม่วงไปแล้ว
อื้อหือ ก็มันอยากที่เมื่อแย่วันนี้แบมแปลงไว้อะพี่น้องมันบ่เบิดก็เลยใส่ถุงไว้ <coughs> เนี่ย คักอีหลี อืมมาเด้อพี่น้องเด้อ อ้ำอ้ำ <laughs> เดี๋ยวแอมป้อน อืม สุดยอดเลย อืม อืม ในมันก็ พี่น้อง อืม สมกับอยากพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก ท้องห้องกอกกอกเนี่ย อืม เผ็ดกระท้อน อืม แซ่บอีหลี ไม่ได้โม้ <coughs> สมใจอยากพี่น้องเอ้ย อืม ปากกระโพง เป็นคนที่ทาลิปสติกไม่ได้ ทาลิปสติกกับปากโพงเลยพี่น้อง ออร์แกนิกของแท้ <laughs> แต่งหน้าก็เป็นผื่น <coughs> อืม มือใดสวยมือนั้นเสี่ยงพี่น้อง เสี่ยงที่จะแพ้ อืม อร่อยเวอร์ พี่น้อง เม็ดมันแซ่บพี่น้อง อืม สีสว่างบ่เนาะ <coughs> อืม คักแน่ อื้อหือสิเบิดหน่วยพี่น้องเอ้ย สมกับอยากอีหลี อื้อหือ <coughs> เป็นหวัดเป็นไอพี่น้อง ชงโลงเชงเลง อืม แสบแห้ง เผ็ดเด้นี่พี่น้องบ่ได้เป็นเป่าอย่างได้ แจ่วเผ็ด เห็นไหมพี่น้อง เด็กๆก็ไม่กินด้วย เขากินยำมะม่วงแล้ว <coughs> อืม คักแห้งพี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้ะเด้อ อืมสวัสดีค่ะ ไปกินน้ำก่อนพี่น้อง